สาวดาพากินพาแซ่บสวัสดีค่ะ วันนี้สาวดาพามากินแนวแซ่บๆอีกแล้วนะจ๊ะ ร้านอาหารอีสาน ร้านลับๆของสาวดาเองนะจ๊ะ กินมาตั้งแต่เด็กยันโตเลยจ้ะ อยู่แถวสุทธิสารอินธรรมระ ฝั่งสะพานควายนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้สาวดามากิน เอ่อ สั่งเป็นก้อยเนื้อนะคะ ก้อยเนื้อเสือคั่วนะจ๊ะ แล้วก็ เอ่อ มีลวกจิ้มหมูค่ะ แล้วก็ต้มขมแซ่บๆนัวๆนะคะ ทุกคนค่ะ อยากจะบอกว่าหนึ่งในใจเสมอจริงๆนะคะ ร้านนี้ The best จริงๆค่ะ ต้มเขานะคือแบบมันเป็นเครื่องในเนื้อก็จริงนะคะ ทุกคน แต่ว่ามันไม่ได้เป็นแบบเศษเครื่องในจ๋าหรือว่าเป็นแบบเหมือนร้านอื่นอะค่ะ มันจะมีพวก เอ่อ เอ็น พวกขอบกระด้ง พวกเนื้อเปื่อยๆติดมาด้วยทุกคนก็คือ the best ค่ะ รองลงมาจากก้อย ก็คือลวกจิ้มหมูนี่แหละ ลวกจิ้มหมูใส่เสี่ยงจี้นะจ๊ะ หรือว่าไข่หลังนั่นเอง อร่อยน้ำจิ้มขมก็ได้น้ำจิ้มเปรี้ยวก็ดีจ้ะ ส่วนนี้ก็ก้อยเนื้อเสือขมๆนะจ๊ะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ ผักสดๆ พี่เจ้าของร้านเขาแบบจัดเต็มนะคะทุกคนค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ อยากจะบอกจริงๆ อยากจะย้ำอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าร้านนี้ราคาไม่แพงนะคะ แล้วก็รสชาติดีมาก สาวดากินมาตั้งแต่เด็กเลยนะทุกคนค่ะ ตั้งแต่อายุ อืม สิบกว่ากว่านะคะ <laughs> สิบกว่ากว่าพะนะ สิบกว่าค่ะทุกคนตั้งแต่เข้ามาอยู่กรุงเทพใหม่ๆเลยนะจ๊ะ ถ้ารวมทุกวันนี้ก็ไม่ใช่จะยี่สิบ ยี่สิบกว่า ยี่สิบปีแล้วละมั้งรวมๆเนาะ เกือบยี่สิบปีนะคะ เพราะว่ากินตามคนรู้จัก มีรุ่นพี่เขาพาทานตั้งแต่เป็นเด็กเนาะ แล้วเราก็ไม่ได้ห่างหายไปไหนเลยนะจ๊ะ ก็กลับมาแวะเวียนมาทาน ทานแกแบบเดือนละครั้งอะไรอย่างเงี้ย ขนาดเราย้ายไปอยู่แถวอื่นเราก็ยังแวะเวียนกลับมานะคะ ทุกคนค่ะ ก็คือแวะมาอุดหนุนพี่เขานะจ๊ะ ใครสนใจหรือว่าอยากแวะไปตำ เอ่อ พิกัดคืออินธรรมระซอยยี่สิบเจ็ดนะคะ ตรงเข้าไปเกือบสุดซอยเลยนะจ๊ะ ก็จะเจอร้านลาบต้ม ชื่อร้านน้ำหมีนะคะ ก็คืออยู่ซ้ายมือเลยร้านสุดท้ายร้านลาบ เพราะว่าในซอยนั้นจะมีร้านอาหารเยอะแยะมากมายเลย เช่นส้มตำลาบก้อยนะจ๊ะ แต่ร้านของพี่เขาจะอยู่แบบสุดซอยเลยค่ะทุกคนค่ะ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามคลิปสาวดาพากินพาแซ่บด้วยนะจ๊ะ รับรองจะมีคลิปดีๆมาให้รับชมแน่นอนค่ะ ตอนนี้ดองคลิปไว้เยอะมากนะคะ ทุกคนไม่มีเวลาตัดต่อก็คือถ้ามีเวลาว่างหรือเวลาเหมาะๆก็จะรีบมาอัพมาลงให้ทุกคนได้ดูนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ